สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ มาชมพระกันยามค่ำๆนะครับ อืม จัดกันสักสี่องค์นะครับ มา องค์ละ สองพัน ละกันเนาะนะครับ องค์แรกนะครับ เป็นพิมพ์ขี้ตาสี่ชายเล็กนะครับ เนื้อมันดีจังนะครับ พิมพ์คมดี ล่ำๆนะครับ เนี่ย เอา สองพัน นะครับผม เหลืองอมเขียวนะครับ พิมพ์ขี้ตาสี่ชายเล็ก หลวงพ่อเงินบางคลานนะครับ นี่ ใครชอบจัดไปนะครับผม เหลืองอมเขียว พาลำลำน่ารักดีครับ เอา สองพัน นะครับ พร้อมส่งนะฮะ ราคานี้ไม่แพงนะครับ ใครชอบจัดไปนะครับผม มาสมเด็จ พิมพ์ใหญ่ ตรงนี้มีเม็ดอะไรเนี่ย เม็ดพระธาตุอ่ะ พิมพ์ใหญ่ ผิวพรรณเดิมๆครับ ผ้าแห้งๆนะครับ แห้งๆหิ่งๆเลยนะครับผม เอา สองพัน นะครับ พิมพ์สวยดีนะครับ ด้านหน้าสวยดี เนี่ย ผ้าเนื้อแกร่ง ใครชอบจัดไปนะครับ ทักมาขอรู้เพิ่มเติม อืม แห้งๆนะครับ ด้านหลัง สองพัน รวมส่งด่วนนะครับ เนี่ยซูม ซูมให้ชม นี่ฮะ อ่ะถูกใจทักมาขอรูปเพิ่มนะครับ พิมพ์ใหญ่ทรงสวยดี สองพัน บาทครับ มา นี่ก็พิมพ์ใหญ่นะครับ อันนี้จะออกล่ำๆหน่อยนะครับ สองพัน เช่นกันนะครับ นี่ฮะ ตรงนี้จะออกหนึกนุ่มหน่อยนะครับ ขาวๆนวลๆนะครับ ฟอร์มล่ำนะครับตรงนี้ ข้าง ข้าง ชมด้านหลังนะครับ อ่า สองพัน ครับผม พิมพ์ใหญ่พระประธาน นี่ฮะ พิมพ์ทรงก็ ประมาณนี้นะครับ สนใจก็ทักไลน์มานะครับ ขอรูปเพิ่มนะ มา อันนี้เนื้อดีมากเลย แต่ผมดูน่าจะเป็นพิมพ์โบราณนะครับ ต้องตีเป็นพิมพ์โบราณนะครับ เพราะว่าเส้นบังคับพิมพ์ก็จะไม่เป๊ะ แต่เนื้อจัด เนื้อดีมากนะครับ ซื้อเพราะเนื้อเลยนะครับตรงนี้ นี่ฮะ นี่ ใครที่ไม่ยึดติดกับแม่พิมพ์นะครับ ดูเนื้อนะครับ โอ้โห เก่าจริงๆนะครับ มันเลยนะครับ นี่ฮะ เนี่ย อย่างนี้เซียนเขาไปแต่งพิมพ์ใหม่นะครับ เพราะมันได้เนื้อนะครับ พระได้เนื้อนะครับ พิมพ์องค์พระนี่ได้หมดนะครับ แต่ว่าติดตรง ตรงขอบตัดนะครับ นะฮะ ขอบกระจก นะครับ ไม่ตกขอบแค่นั้นเอง เนี่ย อย่างเงี้ยเซียนก็ซื้อไปแต่งพิมพ์ได้นะครับ เนื้อดีมากนะครับ เนื้อจัดนี่ อันนี้เห็นไหม ด้านข้างมีร่องรอยการใส่ตลับ เนี่ย ยางรองนี่เน่าจนติดเลยนะฮะ ดูข้างนะครับ โอ้โห เนื้อจัดมากนะครับ เนี่ย ใส่ตลับไว้จนยางละลายนะครับ เห็นไหมฮะ เนื้อเป็นก้อนเลยครับ เนื้อจัดจริงๆนะครับ เนี่ย อย่างเงี้ยเขาไปขึ้นพิมพ์ เขาไปแต่งพิมพ์ใหม่หน่อย นะครับ พระทุกวันนี้พระเซียนไม่เดิมนะครับ จะเป็นพระที่แต่งส่วนใหญ่นะครับ พระเดิมๆยุคก่อนเป็น องค์ดารายุคเก่าๆนี่มันไปอยู่เมืองนอกหมดแล้วนะครับ นะพระหน้าใหม่ก็จะ ส่วนมากจะศัลยกรรมนะ นะครับ คือ เขาจะหาพระที่เนื้อมันได้นะ แล้วก็ไป แต่งพิมพ์บ้างไปเซาะพิมพ์บ้างนะครับขึ้นพิมพ์ใหม่บ้างนะครับ เป็นพระชำรุดบ้างอะไรบ้างเนาะนะครับมัน คือเนื้อพระแท้นะครับนะครับก็ทำได้นะ แล้วก็ประกันกันไปว่ากันไปนะครับนะฮะ อันนั้นเราไปว่าเขาไม่ได้นะครับเขา เขามีหลักประกันของเขานะเขาขายแพงอะประกันได้นะครับ ขายหลายๆล้านมันก็ประกันได้นะผมก็ประกันได้นะถ้ามีคนกล้าซื้อผมสักยี่สิบสามสิบล้านนะ นะครับเวลาคืนก็หัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบล้านก็หักไปเท่าไหร่ หักไปสามล้านนะครับ ได้พระกลับมาอีกคืนไปเจ็ดล้าน ได้พระกลับมาขายได้กำไรสามล้านอะไรอย่างนี้เนาะ <laughs> นะครับว่ากันไป นะครับนี่ดูเนื้อนะครับ เอฟ ซี โหเนื้อมันมากนะครับเอ้ายังไม่ได้ส่องเลย ส่องไปยัง นี่ ส่องนะ ส่องแล้วเนาะเออดูเนื้อนะ โอ้โห เนี่ยเนี่ย อี พี นี้องค์นี้เนื้อจัดที่สุดนะครับ เอฟ ซี นะครับแต่พิมพ์มันจะเป็นรองเขานะ เนี่ย มันมันจริงๆแล้วมันแตกต่างแค่ตรงนี้นะครับเนี่ยช่วงเนี้ยนะครับเส้นบังคับพิมพ์แค่นั้นเองนะครับ แต่เนื้อเนื้อได้หมดนะครับ เนี่ยเอา สองพัน นะครับใครชอบจัดไปนะครับ เนื้อโคตรจัดเลยครับนะเนื้อสวยมากนะครับ อันนี้ต้องแงะออกมาเนี่ยผมแงะมาเนี่ยเนี่ย เนี่ยที่ยังติดอยู่เลยนะครับเนี่ยเห็นไหม เนี่ยแน่นปึ๊กเลยนะครับเนี่ย เขาใส่ไว้จนแบบ ยางรองนี่ตายหมดแล้วนะนะฮะ แกะมา ต้องเอาคัตเตอร์ค่อยๆค่อยๆกรีดออกมานะครับ เอาออกไม่ได้นะครับเหนียวไปแล้วนะ ติดปึ๊กเลยนะครับ ซื้อแบบ ชาวบ้านมานะครับ นะครับพระบ้านๆนะครับ เขาห้อยนะครับห้อยแล้วเหงื่อมันเข้าเนาะ นะ ยางรองมันก็จะ หมดสภาพนะครับผมอ่ะใครชอบตรงไหนทักมาขอรูปเพิ่มนะครับทางไลน์เนาะนะครับ อี พี นี้องค์ละ สองพัน เท่านั้นนะครับ เอฟ ซี นะครับ ใครชอบก็จัดไปนะครับราคาแบ่งปันนะครับไม่ได้ประกันนะครับผม โอเคนะครับ